ค่ะทุกๆคนวันนี้ Healthy Tips เฉพาะกิจนะคะ เราพามาเที่ยว one day trip อีกเหมือนกัน เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยนั่นก็คือจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ แล้วเมื่อเราไปชลบุรีเมื่อทุกๆคนพูดถึงชลบุรีเขาก็จะคิดถึงแต่อะไรนะ
ทะเล
ทะเล นะคะ
บางแสนพัทยา
บางแสนพัทยาอะไรเงี้ยแต่ว่าใครจะรู้ว่าชลบุรีก็มี
เขา
เขาเหมือนกันค่ะ
และสถานที่แรกที่เราจะพาไปวันนี้คือวัดบุญญาวาสค่ะ
ร้านอะไรอะเนาะ
ทีนี้เราจะกินอะไรกันดี
นี่ร้านอะไร
อันนี้ร้าน
ไนท์สเต็ก
ไนท์ นี้เราก็มาถึงร้านไนท์สเต็กแจ่วฮ้อนนะคะ อยู่ที่ไหนนะพี่หมูแดง
หนองใหญ่ค่ะ อยู่พิกัดไหนง่ายมากเลยนะคะ จากสี่แยกไฟแดงหนองเสือช้างตรงเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร อยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือระวังนะคะอย่าขับเลย
เยื้อง ใช่เยื้องๆสังเกตง่ายเยื้องๆกับปั๊มบางจากค่ะ
นู่นปั๊มบางจากเห็นปั๊มบางจากเยื้องๆกัน มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจให้เรากินมากเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ
หิวมากแล้วหิวมากแล้ว
ใช่ โอเค
ได้
ในที่สุดอาหารของเราก็มาถึงแล้ว วันนี้เราสั่งเป็นชุดอะไรนะเขาเรียกว่าชุด
พุงแกง
พุงกลางค่ะพุงกลางก็จะมีสเต็กให้เลือก3ชิ้นนะคะ พร้อมกับสปาเกตตี้หนึ่งอย่างให้เลือกได้ วันนี้ที่เราเลือกมาเป็นสปาเกตตี้ต้มยำแห้ง แล้วเราก็สั่งอะไรนะอันนี้
ยำรวม
ยำวุ้นเส้น
ยำเส้นรวม
รวมทะเลนะเพิ่มนะคะ
พี่นกพี่นกพี่นก
จะหมดไหมอ่ะสองคนอ่ะ
พี่นกพี่นกอันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ปลาแซลมอน
อ๋ออันนี้
ดอลลี่ ก็เหมาะสำหรับ เหมือนกับผู้สูงอายุแบบย่อยยากๆ
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างป้าหมู
เลยนะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุแบบป้าหมูนะคะกินสปาเกตตี้
อย่างป้าหมู
อะไรนะต้มยำทะเล
ต้มยำ
ขอนะคะ
หมุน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 
หมุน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 
อูมามิไหม
รสชาติต้มยำเข้มข้นมากบอกเลย
ยำรวมมิตร
ดูสิความแซ่บจะ
เท่าสปาเกตตี้ไหม รสชาติสำหรับคนชอบยำ รสชาติจัด โอเคเลยเดี๋ยวขอกุ้งอีกตัวหนึ่งนะคะ ดูตาดูตาดูตา มันฟินมากมันฟินมาก
เดี๋ยวต้องขอตัวท่านผู้ชมนะคะ จัดการอาหารบนโต๊ะนี้ให้หมดก่อนนะ ว้า เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทำไมมันอยู่ไกลจังวะไอ้เบรกคาเฟ่อะไรของมึงเนี่ย
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วเห็น
ถึง waterfall ยัง
ถึงแล้วเห็นลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ข้างหน้านั่นน่ะถึงแล้วนู้นถึงแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเคไปลอง
ลง
เอาก่อน เรากลับไปไวเลสอีกรอบเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครบทุกสิ่งใน waterfall
จบทริปของวันสั้นๆของพวกเราสำหรับคนมนุษย์ออฟฟิศนะคะ
ร้าน ใช
มี่เวลาน้อยๆที่
แค่วันเดียว
ภายวันเดียวที่
ชลบุรี
ชลบุรีที่ Coffee แห่งนี้ก็คือ Waterfall Coffee นะคะ Waterfall Coffee มันอยู่ที่ไหนนะพี่หมูแดง
Waterfall Coffee เนี่ยจะอยู่ที่ตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงนะคะ ถ้าทุกคนจะมาเนี่ยง่ายมากเลยเข้า Google Map แล้ว search คำว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจอมนาง Waterfall Coffee เนี่ยจะอยู่ในนี้
พวกเราก็ขออนุญาตแวะไปจิบกาแฟนะคะ เติมความหวานด้วยเบเกอรี่อร่อยๆของที่นี่ก่อนนะคะ ไงวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ Healthytrips ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ